วันนี้ทำรายการเจาะข่าวเด็ด Special นะครับอยู่กับน้องต๊อบนะครับเป็นผู้ที่เสียหายแล้วก็เรียกร้องความเป็นธรรมในสังคมเพราะว่า ขึ้นศาลในคดีที่ตัวเองไม่ได้ทำความผิดคือมีการกล่าวหาว่าเขาไปยิงคนตาย แล้วศาลก็พิพากษาจากพยานหลักฐานแล้วต๊อบไม่ผิดศาลชั้นต้นไม่ผิด
ฮัลโหลแม่
ศาลอุทธรณ์บอกไม่ผิด
แม่
วันนี้โฆษกมาบอกแล้วว่าเขาไม่ฎีกาต่อนะครับ
ตอบตอบรอดแล้วแม่
เหรอ
เออเขาเขาเขาไม่ดีการแล้วแม่
โอ้ดีแม่ลูกเออ เขาไม่ฎีกาแล้วใช่ไหม
ใช่แม่
กลับมาเลยลูก
เจอ
แล้วเอาใบเอาใบนั้นกลับมาด้วยนะลูก
ไอ้เดี๋ยวเราต้องต้องรอดูว่าอย่าให้ไปขอเขาว่าเขายังไงฮะ
เมื่อกี้ที่ที่บอกไม่ฎีกานี่ใครบอกเรา
เอ่อท่าน
โฆษก
ค่อนโฆษกอ่าอัยการเนี่ย
อัยการสูงสุด เมื่อกี้เข้าสายในรายการแม่
เมื่อเมื่อกี้ที่โทรไปคือพิธีกรรายการแม่ตอนนี้อยู่กับพิธีกรแล้วก็ทนายรณรงค์ฮะ
เออดีแล้วลูกดีแล้ว
เออ
แม่รู้สึกยังไงแม่รอดแล้วนะ
แม่ดีใจค่ะดีใจมากขอบพระคุณมากเลยค่ะ
แม่เป็นห่วงไหม
มากเลยเป็นห่วงกันนังนึกอยู่เหมือนกันละค่ะ
แม่แม่ทุกข์ใจแม่ทุกข์ใจแค่ไหนตอนที่กำลังรออยู่เนี่ยว่าจะต้อง
ดีใจมากเลย
ขึ้นลงขึ้นศาลอีกหรือเปล่า
นี่กำลังนึกถึงตลอดเลยฮะกำลังนึกถึงตลอดนึกถึงเลยว่าจะรอดไหมอะไรขอให้คุ้มครองให้พระคุ้มครองเขาให้รอดปลอดภัยมาหาแม่นะจ๊ะ
วันนี้รอดแล้วนะแม่นะปลอดภัยแล้วนะ
ค่ะค่ะขอบพระคุณมากเลยค่ะ
ขอให้แม่มีความสุขนะครับต๊อบมันร้องไห้ใหญ่เลยแม่
ค่ะ นะคะค่ะจ้าจ้าลูก
มีอะไรอยากจะบอกลูกไหม
อยากบอกให้ลูกเคยทำตัวดีทำตัวได้สมกับความที่ว่าทุกคนเชื่อใจเขาก็อยากให้เขาเป็นคนดีอะจ้ะเขาทำดีให้แม่ชื่นใจแม่ก็เหลือเขานี่แหละจ้ะ
ท็อปมีอะไรอยากบอกแม่
ครับเราก็จะดูแลแม่นะแม่นะวันนี้คือวันที่ด
จ้าลูกจ้าลูกี
สำหรับชีวิตต๊อบเลยนะต๊อบดีใจมากหลังจากนี้ต๊อบก็จะดูแลครอบครัว
จ้าลูก
จะตั้งหน้าตั้งตาทำมาหากินแล้ว
จ้าลูก ไปดีลูก อ่าลูกเดียวแล้วลูก
ครับ
ลูกโชคดีลูก
แค่นี้แม่
อาจารย์จ้ะ
ฮะ
ดีใจด้วยนะครับต๊อบครับดีใจด้วยนี่อยู่ในรายการเนี้ยตื่นเต้นแทนต๊อบไปด้วยเลยคุณผู้ชมครับ รายการเจาะข่าวเด็ด Special เนี่ย มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นบ่อยๆเลยทีเดียวนะครับพอดีว่าวันนี้เรามีคนมาร้องเรียนเรื่องของความยุติธรรม แล้วก็ออกอากาศนะฮะมีการพูดคุยในรายการจนกระทั่งเราต่อสายไปที่โฆษกอัยการสูงสุดซึ่งเป็นต้นเรื่องในการฟ้องคดีนี้ ท่านโฆษกอิทธิพรเนี่ยบอกแล้วว่าพอไปดูสำนวนแล้วพอไปที่อัยการภาคเจ็ดปรากฏว่ามีความเห็นว่าไม่ส่งฟ้องฎีกาต่อดีใจกับเคสนี้ด้วยนะครับ